นะครับใส่กางเกงในสีอะไร
อืมครับ
ถ้าคุณไม่ตอบไม่ได้ถ้ามันอยู่ในเหตุการณ์
อ๋อ
แต่ถ้ามันอยู่นอกเหตุการณ์คุณสามารถปฏิเสธได้
อ๋อครับอืม
ไม่รู้ได้
ครับผมอืม
แต่ถ้าคุณอยู่ในเหตุการณ์คุณต้องตอบตามคำซัก
อืม
ไม่ได้เลยนะครับ
ครับแล้วคนที่บอกว่าเป็นพยานให้ลุงพลทั้งหลายแหล่เนี่ยเป็นครั้งแรกๆตั้งแต่ที่แรกๆกลับคำได้ไหม
ได้ครับเขาสามารถเพิกถอนได้เหมือนกัน
เหรอ
นะครับสามารถเพิกถอนได้เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่เพิกถอนไปปุ๊บตูมเนี่ยก็ต้องดูที่ดุลพินิจของศาลจะอนุญาตหรือเปล่า
อ๋อจะไม่ใช่อยากจะกลับก็กลับใช่ไหมอ๋อ
มันเอาไม่ได้นะครับต้องได้รับการอนุญาตนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีเหตุสาระสำคัญ
อืม อืม
เมื่อไม่มีเหตุสาระสำคัญปุ๊บตูม
อ๋อ
นะครับต้องได้รับการอนุญาต
อืม
เนื่องจากว่ามันไม่มีเหตุสาระสำคัญ
อืม
เมื่อไม่มีเหตุสาระสำคัญปุ๊บตูมศาลก็เอาไปมึงไปไหนก็ไปรับเงินไป500 ค่าพยานเคยเป็นพยานใคร
ครับ อืม ไม่เคยครับ
เขาไม่เคยเคยซัก
นะครับ
จะได้รู้ว่าการเป็นพยานเป็นยังไงได้เงินกี่บาท
ผมว่า อ๋อบอกถ้าไม่รู้จริงนะผมว่า คนที่รับเป็นพยานเนี่ยมันต้องขาสั่นอย่างที่ท่านว่าไม่ต้อง
โอ้ไม่ขาสั่นได้ไงอ่ะ
ครับผมตัว
บางคนบอกว่าไม่ต้องเสนอไม่ต้องเสนอ
ผมบอกว่าดัน 1,000นะไม่ใช่
อืม
แค่มีคนบอกว่าคนนี้เห็นคุณไม่มาก็ไม่ได้เพราะศาลออก
ดัน200ไลค์นะครับพี่น้อง ดัน1,000 ได้200นะไม่ได้ 189
อ๋อครับ
คือเรียกคุณมาเป็นพลเมืองดี
ครับผม
นะครับคุณจะปฏิเสธหรือคุณจะอะไรก็แล้วแต่
ครับผม
คำสั่งศาลคือสิ่งสำคัญที่สุด
ครับ
ถ้าพูดง่ายๆก็เปรียบประมุขเลย
ครับผม
ศาลใหญ่ที่สุดใน
ผมวันนี้ก็
นะครับอ้าวนี่ไงมาพังพ่อชอบเลย
ท่านถามอีกนิดนึงอย่าเพิ่งอ่านคอมเมนต์ท่านว่ากรณีคดีเนี้ยพยานเท็จเนี่ย
นี่ครับ
น่าจะโดนหลายคนนะท่าน
โอ้โห อย่าบอกว่าหลายคนเลย
นะครับ
นะครับเตรียม
เป็นฝูง
โอ้โหเป็นฝูง
เป็นฝูงครับ
คุณลองคิดดูนะผมให้คุณคิดนะ
ครับผม
คนที่อยู่ในเหตุการณ์มีทั้งหมด2 คน2 คนนะนับนะดูนะไม่มีกี่คน
ครับผม ครับผม
เรามาช่วยกันนับดูนะ
ครับผม
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เห็นมีคนนะครับ
ครับผม
อุ้มเด็กน้อยไป
ครับ
นะครับ2 คน
มีแค่สองคนครับผม
คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆนะที่เห็นแบบว่าอุ้มนะมี2
ครับผม ครับผม
คนคือเด็กกับผู้ใหญ่หรือเรียกง่ายๆว่าหนุ่มเสื้อส้มนะครับกับหนุ่มรถไถเนี่ยอันนี้ชัดเจน
ครับผม อืมครับผม ครับผมครับ
แล้วนะครับมีเด็กเห็น
ครับผม ครับ
นะครับแต่เด็กโกหกอันนี้ชัดเจน
อ๋อ ครับผม
นะครับนะเสร็จแล้วเนี่ยไอ้2
อืม
คนนี้
ครับ
นะครับมันก็ไปบอกอีกคนหนึ่ง
ว่า
นะครับถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อ๋อก็เลยกลายเป็นสามคนแล้ว
3แล้วนี่ 3แล้วนะนี่เฉพาะในกลุ่มเดียวนะ
ครับ ครับผม ครับผม
ที่แบบรู้เรื่องละเอียดชัดเจนนะครับใช่ครับแต่พูดชัดเจนนะ3 คนมึงไม่พูด
สามคนนี่แน่นอนเลยครับผม ครับผมครับผมครับผม
นี่ชัดเจนแล้ว3 คนมึงไม่พูด
ครับผม
เรื่องอะไรมึงจะพูดไม่พูดอะหลักฐานมันชัดเจนอยู่แล้ว
อืมครับ
คือมึงไม่มีสิทธิ์ดิ้นนะครับ
ครับผมครับ
ถ้าเขาถามมึงเขาซักมึงก็ต้องตอบถูกต้องไหม
ครับผมอืม
ครูจ้าเอาคอแห้งค่ะ
คอแห้งขอบคุณมากครับแม่
โอ้ยมาขาดจังหวะผมอีกแล้วเนี่ยข่าวผมขาดหมดแล้วเนี่ย
อันนี้ของ อันนี้ ไม่เป็นไรอันนี้ของ
นะครับและอันนั้นไม่เท่าไหร่นะ
ครับผม
ดันฝูงมีดันเช็คยันนะครับวันนี้
นี่ เริ่มเข้าแบบเขาเรียกอะไรนะเริ่มเข้าแบบบทตื่นเต้น
ครับผม
ตื่นเต้นตรงไหนรู้ไหม
ครับผม
ไอ้3 คนนี้นะครับ มีปากเสียงกันจึงทำให้ไอ้คนแรกเนี่ยที่เป็นคนอุ้มน้องไปไม่สบายใจ
อ๋อเถียงกันแล้ว
เอามันเถียงกันไม่สบายใจคือเหมือนกับเขาเรียกอะไรโมโห
ครับ อ่า
แต่ด้วยความที่รักและห่วงใย
อ๋อ
ก็เลยยอม
ครับผม
ไอ้นี่ตอนแรกไม่ยอมไปโพสต์เฟซว่าผมขอโทษ
ครับผม
ทุกๆคนเพราะว่าทำไปเพราะบันดาลโทสะไม่ได้คือไม่ได้ตั้งใจ
ครับผม อ๋อเคยได้ยินครับเคยเห็นครับ
ใช่ครับตัวนี้เป็นหลักฐานที่สำคัญและตาม password นะครับตาม IP
อ๋อ ครับผม
นะครับระบุ3
ครับ
คนนี้ชัดเจนมาก
อืม
นะครับว่าเป็นช่องจริงและมีการยืนยันได้
ครับผม
นี่แหละครับ
มันจะปลอมไม่ได้เพราะมันมีการแท็ก
ใช่ครับมันมีการแท็กยังไง
ถ้าคุณไม่มีเพื่อนคุณแท็กไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ครับอืมครับผม
ไม่ได้ ครับมันแท็กไม่ได้ถ้าคุณไม่ได้เป็นเพื่อนกันมันจะแท็กกันไม่ได้
ครับผมใช่
นี่คือหลักฐานที่สำคัญที่เปิดโปงเรื่องนี้โดยตรงว่าคุณโพสต์รับสารภาพครั้งแรกแล้วทำไมคุณไม่รับ
อืม อืมอืม อ่า
แสดงว่าพวกคุณพยายามวางแผน
ครับ
เพราะโพสต์นี้มันก่อนหน้าก่อนที่จะมีการประชุม
อืม ครับ
โพสต์มันจะก่อนที่จะมีการตัดสิน
ไอ้ที่เขาโพสต์นี่ก็คือเขาคิดว่าโพสต์ไปแล้วไม่มีใครดูมั้ง
ไม่ใช่ว่าผมคือเข้าใจไหมคือตัวเองเนี่ยรู้สึกเสียใจในการกระทำ
ครับ อ๋ออยากจะ
คนที่โพสต์อย่างนั้นได้คือคนที่รู้สึกเสียใจนะครับในการกระทำของตัวเอง
อืมอืม
คืออยากจะยอมรับแต่สาเหตุที่กลับคำเพราะอะไร
ครับ เพราะอะไรครับท่าน
เพราะว่ามันมีเหตุแรงจูงใจบางอย่าง
อืม
ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ว่าจะแรงจูงใจเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับมีคนช่วยเหลือ
อืม
หรือมีคนชี้ช่องแนะแนวทาง
ครับ
อันนี้เป็นไปได้
อืม
สิ่งที่มันจะเพราะเป็นไปได้
ครับ
และเสร็จแล้วเนี่ยนะครับไอ้คนที่อยู่กัน2คนทีแรกเนี่ย
ครับ
นะอีกคนนึงเนี่ยได้โทรไปหาอีกคนนึงเพิ่มเป็น4 ไอ้คนคนนี้โทรไปหาอีกคนนึงเพิ่มเป็น 5ครับ
อืม เริ่มเพิ่มขึ้นเยอะเลยแล้ว
และแต่ละคนที่โทรไป2ครั้งเนี่ยแต่ละคนมีคู่
ครับ ครับ
นะครับมีคู่
ครับ
มันก็เรียกว่าโทรหาคนนี้ไอ้คนนี้มาด้วยโทรหาคนนี้ไอ้คนนี้รู้ด้วยเห็นไหม
อ๋ออ๋อ
มันจะมาเป็นคู่เป็นเท่าไหร่แล้ว
ครับ อืม
นะครับ7คนแล้ว
ครับ
7คนนี่นะครับคือคนที่อยู่ในเหตุการณ์และรวมอีก2คนเป็น9คนก็คือคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันหมดเลย
ครับ ครับ อืมแวดวงบันเทิงทั้งหมดเลย
โอ้โห งานนี้ผมบอกให้คอนเสิร์ตแม่งเปิดเล่นเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลย
ไม่น่าเลยว่าท่านพูดว่าพยานที่จะเป็นฝูงนี่ไอ้พวกนี้ใช่ไหม
โอ้โห ใช่ครับไอ้ตัวนี้แหละครับไอ้ตัวที่อยู่กลุ่มเดียวกันเนี่ยที่เขาพยายามจับมันเข้ามารวบรวมด้วยกันเอามารวบรวมคือ
อ๋อ อืม อืมครับผม อืม
ให้มึงแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองเลย
อ่า ครับ
มึงไม่รู้ใช่ไหมโอเคไม่รู้มึงบอกปฏิเสธได้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้
อืม ครับ
นะครับอีกคนนึงไม่รู้แหละในทั้งหมด9คนเนี่ย
ครับ
ถ้าคุณบอกว่าไม่รู้แล้วความจริงกระจ่างคือพวกคุณก็เตรียมตัวได้เลยม้วนเสือ
อ๋อครับผม
อันนี้เฉพาะวงในนะอันนี้เฉพาะวงในนะสายคณาเขาเรียกว่าวงในสายคณา
ครับผม อืม อืม
และวงนอกอีก
ครับผมอืม
วงนอกนี่นะอย่างเช่นนกฮูก
ครับผม
นี่นกฮูกนี่เรียบร้อยนะครับหนึ่งละ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็อีกหลายๆคนนะครับที่
ครับ อืม
นะครับแสดงตัวแต่ไม่ได้รู้จริง
อืมแบบนี้ซอยค่อยๆเนี้ยค่อยที่ให้จากบาท2
เฮ้ย
บาท200 300 อ่านี่อ่าอ่า
นั่นแหละเหมือนกับการหาเสียง อ๋อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้เหรอเขาเรียกว่าพยานจากคำบอกเล่า
อืม อ่า
แต่ไม่ใช่พยานที่อยู่ในเหตุการณ์
อืมพอเขาสอบจริงๆแล้วสั่นเลยพวกนี้สั่นอ่า
สั่นหมดครับ